แม่แหมวอล์กถ้ามึงเป็นเกย์และแอบชอบกูก็แค่บอก
หาว่าเป็นเกย์
พ่องสิกูอะไม่ได้เป็นเกย์เว้ย อะไรไม่รู้อะกูอยากเสือกกูมาแล้วไอ้เหี้ยกูมาแล้ว
กูเสือกด้วยกูเสือกด้วย
เห็นเกย์แล้วขาแข็งโอ้ยเจ็บจังเลย คนหล่อคิดถึงเขาเหรอ
คิดถึงพ่อไงสัตว์
โอ้ยเจ็บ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 โอ้โห
อ้าวเป็นอะไรไปเหรออลาสเตอร์ไม่เล่นมุกเกย์แล้วเหรอสงสัยจะรู้ตัวแล้วสินะว่ามัน cringe ไหนเหี้ย
ไม่ใช่วันนี้ไอ้หนู
สายยางรัดปิกาจูกูไม่ใช่ปิกาจู
เกือบตายแล้วไหมล่ะกูเอาแต่พูดเก๋เก๋เก๋เชี่ยควันตดใครวะ
หลบหนึ่งหลบสอง
ยิ่งกว่า The Matrix ก็กูนี่แหละ
เป็นอะไรไปเหรออลาสเตอร์
อะไรใครเรียกกู Are you okay มาว้าว
สมัยนี้มีคนเล่น Free Fire อยู่อีกแล้ววะ
ก็มีดิก็กูได้แล้วปาดหนึ่งเอาหลบเอาหลบเอางัดหัว
ไอ้สัตว์ระยะเผาขนชื่อมือ
ป้องป้องแล้วก็ทุบแก ตายแน่มึง อะไรไปแล้วพี่ไฟไม่ชวนฉันเอาก่อนมาแล้วฉันกำลังไป ฮัสนี่นายเคยเล่น Mobile Legends ไหม
ฮะอะไรนะ
ก็ใช่เห็นน้องชายฉันเล่นน่ะนี่น้องชายฉัน
กูเห็นแล้วอึ้งเลยนี่พ่อแม่เดียวกันปะเนี่ย ฉันไม่ได้จะล้อน้องชายนายนะแต่ว่า เสียงอะไรวะ
เอ้าไงนิฟตี้เอ้ยอะไรอ่ะ น้องฉันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ
พง
เจ็บตีนเลยกู
จะให้ฉันบอกแกอีกกี่ครั้งฮะว่ามุกเกย์น่ะมันไม่ตลกเว้ย
แม่งเล่นกูซะโบเลย
ใครเล่น Free Fire อยู
กูไม่เล่น
่
Free Fire เอากูมาทำไม อะไรวะ
ต่อไปตานายนะ
อะไรมึงเนี่ย
โอ้ยไอ้เหี้ยดูเหมือนว่าทีมชาติ Free Fire นายจะกากจังเลยนะไอ้ TV Man
กูไม่ใช่ทีวีแมน